เวลาทำงานในหน้าที่นี่มันไม่มีคำว่าพรรคการเมืองนะมันมีแต่มันมีแต่ภารกิจที่เราจะต้องทำให้นะครับไอ้ตรงนี้ขอให้พี่น้องประชาชนได้มั่นใจ
ถ้าเกิดจะเอายี่สิบบาท ก็เป็นไปได้ แต่ว่าส่วนต่างที่เราไปจ้างเขากับที่เก็บได้ มันก็ต้องมีการขาดทุนที่เกิดขึ้น
สิ่งที่เรา มีเป้าหมายตรงกันอยู่แล้วก็คือ ประโยชน์สูงสุดของพี่น้องชาวกทม ผมก็ได้เรียนท่านว่า เราทั้งสองคนนะครับก็มาจากการ คัดเลือกการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้น เรามีเป้าหมายเดียวกันแล้วก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากที่จะสนับสนุนภารกิจนะครับ ซึ่งกันและกันให้ ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดให้เกิดความรวดเร็วนะครับไร้รอยต่ออย่างที่ท่านว่าแล้วก็เป็นไปตามกฎหมายทุกประการก็ได้ ให้คำมั่นสัญญากันไว้เช่นนี้นะครับ
สัมปทานตอนนี้มีอยู่สองส่วนใช่ไหมคือส่วนหนึ่งก็คือสัมปทานไข่แดงเขาซึ่งอันนี้เขาได้สิทธิ์เพราะว่าเขาเป็นคนก่อสร้างให้ อีกส่วนหนึ่งไม่ใช่สัมปทานส่วนหนึ่งคือที่เราจ้างเขาเดินรถ นะคือหลังจากหมดสัมปทานน่าจะปีอีกสักห้าปีมั้งหมดสัญญาสัมปทาน เราก็ไปจ้างเขาเดินรถต่อไปอีกนะอีกสิบสิบสามปีใช่ไหมเราไปจ้างเดินรถต่ออีก ไอ้จ้างเดินรถต่อเนี่ย เราจ่ายยี่สิบบาทได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าเขาไม่ได้รับผิดชอบไงเอกชนเขาเป็นผู้รับจ้างเราเดินรถ นั้นเขาไม่ต้องรับผิดชอบเรื่องค่าโดยสาร นั้นช่วงหลังจากหมดสัญญาแม่เนี่ยกทมเป็นผู้เก็บเงิน แล้วกทมเอาเงินที่เก็บได้ไปจ้างค่าเดินรถที่เขาต่อไปแล้วก่อนที่เราจะเข้ามานะ อันนี้แหละถ้าเกิดจะเอายี่สิบบาท ก็เป็นไปได้แต่ว่าส่วนต่างที่เราไปจ้างเขากับที่เก็บได้ มันก็ต้องมีการขาดทุนที่เกิดขึ้น นั้นที่เราคำนวณกันในตอนนี้ที่เราจ้างเขาในอนาคตล่วงหน้าไปหลายเป็นสิบปีนะประมาณสามสิบสามบาทเฉลี่ยนะ แต่ไม่ได้ว่าคุ้มทุนไม่คุ้มทุนนะตัวเลขที่แท้ที่ข้อเท็จจริงว่าเฉลี่ยแล้วเราจ้างเขาอยู่ประมาณสามสิบสามบาท เพราะถ้าเราเก็บยี่สิบบาทเนี่ยก็อาจจะต้องมีส่วนที่ต้องมีการชดเชยสิบสามบาทเท่านั้นเอง
เรื่อง อุทกภัยหรือเรื่องภัยพิบัติต่างๆเนี่ย ต้องเรียนว่าขอให้มีความมั่นใจผู้ว่าราชการจังหวัด ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเนี่ยนะครับ ต่างก็ alert ในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ เขาก็จะมีเกณฑ์ในการ ตัดสินใจว่าเขาจะประกาศให้เป็นเขตภัยพิบัติไหมถ้าประกาศเป็นเขตภัยพิบัติในความช่วยเหลือต่างๆในอำนาจของท่านผู้ว่าแต่ละท่านเนี่ยก็สามารถลงไปในพื้นที่ได้เลยไอ้ที่บอกว่าผู้ว่าไม่อยู่ถุงยังชีพไม่พออะไรไม่พอเนี่ยมันมันก็อาจจะเป็นการ พูดในในกับจากคนที่อาจจะติดต่อไม่สะดวกแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องความช่วยเหลือทั้งหลายเนี่ยมันมันอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วแล้วก็อำนาจการบริหารจัดการสถานการณ์ในพื้นที่เนี่ยก็ ผู้ว่ามีอำนาจเต็มหมดเลยนะครับตามกฎหมายทุกประการกทมมีสำนักระบายน้ำมีทุกอย่างที่ที่เอ่อ พร้อมสรรพอยู่แล้วนะครับเป็นเป็นหน่วยงาน ที่เป็น องค์การบริหารจัดการแบบพิเศษอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดมี การ ร้องขอถึงความร่วมมือใดๆมาก็ตามยังมหาดไทยโดยเฉพาะยิ่งกรมปภหรือกรมโยธาธิการนะกรมป้องกันภัยหรือกรมโยธาธิการเนี่ยเราก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงแล้วครับเราเรา
คุยกันตลอดครับ
ไม่มีคำว่าการเมืองไม่ทำเวลาทำงานในหน้าที่นี่มันไม่มีคำว่าพรรคการเมืองนะมันมีแต่มันมีแต่ภารกิจที่เราจะต้องทำให้นะครับไอ้ตรงนี้ขอให้พี่น้องประชาชนได้มั่นใจตรงนี้หาเสียงไม่ได้หรอกครับนะครับเอาไม่ต้องห่วง